พระเอกสุดฮอตนะครับขวัญใจพี่ตุ๊กกี้นะ
ใช่
พี่ป้องณวัฒน์นะครับก็ต้องเรียกว่าโอ้โหเป็นพระเอกเบอร์ต้นของประเทศนะครับแต่พี่ป้องเนี่ยก็ยอมรับนะว่าโอ้โหช่วงนี้ละครมันลดน้อยลงจริงๆตามยุคสมัยนะพี่ตุ๊กกี้นะ
อืม ใช่แล้วค่ะ แล้วสำคัญกว่านั้นคือในเรื่องราวของเจ้าตัวเนี่ย หัวใจใครก็อยากถาม เอ้า ถามรวมๆไปเลย เชิญค่ะ
เชิญครับพี่ป้องครับ
ก็เราก็ถ่ายมีถ่ายอยู่เรื่อยๆบ้างนะครับแต่ก็วงการเราก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจุดช่วงอยู่ในช่วงจุดเปลี่ยนผ่านใช่ไหมฮะไวแล้วก็เปลี่ยนเร็วมากปรับตัวให้ทันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่มันก็มีกระทบเหมือนกัน <laughs> งานมันก็หายไปเมื่อก่อนเราเล่นละครกัน7วัน7วันไม่หลับไม่ได้นอนบ่นกันโอ๊ยเหนื่อยนู่นนั่นนี่ตอนนี้กลายเป็นว่ามันลดลงไปเยอะอะไรเงี้ยครับทุกวงการก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอ๋อเดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนี้เนาะห้ามเผยแพร่ถ่ายสุดถ่าย story ลงเอ้ยไม่ได้อะไรเงี้ยถูกต้องแล้วแข่งกันด้วยคุณภาพแข่งกันด้วยฝีมือแข่งกันด้วยงบประมาณอะไรอย่างการแข่งขันมีมันถึงจะมีงานที่ดีออกมาอะไรเงี้ยครับจริงถ่ายเสร็จไป5-6 เดือนแล้วก็ไม่มีใครรู้เลยว่าถ่ายยังมาถามแล้วไม่เห็นหน้าเห็นตาคือมันก็ห้ามเปิดเผยเลยครับคือถ้าเป็นมุมมองส่วนตัวผมรู้สึกว่าอยากโปรโมทเพราะว่าปิดมากเดี๋ยวเงียบเดี๋ยวไม่มีใครดูหรอกก็มีโปรโมทเปิดตามขั้นตอนละกันมันมีช่วงทั้งช่วงดีช่วงไม่ดีมองให้เป็นธรรมชาติไปก็ยังดีใจที่มีคนคิดถึงอยู่มันอยู่ที่บทเหมือนกันมันไม่ใช่ตัวเรานี่เราไม่เล่นเป็นตัวเองมันก็ไม่ได้เล่นเป็นนักแสดงต้องเล่นได้หมดอยู่แล้วครับสื่อมีผลกับผู้คนมากนะบางทีเราดูก็แล้วอินแล้วก็ไม่รู้จักกันมาก่อนแต่ก็ด้วยความดูละครก็เชื่อไปแล้วว่านี่ต้องเป็นแบบในนั้นแน่เลยแต่ว่าคนสมัยนี้เขาก็เข้าใจอะไรมากขึ้นรู้ว่าบางทีมันก็เป็นการแสดงบางทีมันก็เป็นละครมันไม่ได้เหมือนจริงหรอกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใดๆเลยก็ต้องไปตามน้ำมาพี่ เพราะตอนนี้ละครเราก็เนาะอย่างที่บอกว่ามันก็มีถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างแต่ว่าเรื่องงานเรื่องหนังเรื่องอะไรต่างๆนะก็ติดตามพี่ป้องได้
ติดตามทุกผลงานนะครับ
จ้า